ค่ะบอสโน๊ตออกมาปกป้องครูจูนนี่ครูจูนนี่คือน้องสาวนะคะ เพราะว่าบอสโน๊ตรักครูจูนี่เหมือนน้องสาว รักครูจูนี่มากๆด้วย คือมันจะมีดราม่านะคะทุกคนเรื่องที่ว่าครูจูนี่นะกินเหล้าบนเวที ทีนี้ ครูจูนี่เขากินเหล้าแต่เขาได้โบกละสี่พันเด้อพี่น้องเด้อบอสโน๊ตเพิ่นบอกว่าเขาสิเลียนแบบไผเขาสิคือจังไผก็สร้างเขามันเป็นสิทธิของเขานะคะ เพราะว่าครูจูนี่นั้นเพิ่นบ่ได้กินเหล้าในเวลางานจ้ะพี่น้อง เพิ่นขึ้นร้องเพลงขึ้นร้องหมอลำเพิ่นเฮ็ดให้ เอฟ ซี นั่นสนุกสนานเนาะค่ะ เป็นบอสโน๊ตบอสโน๊ตก็สิกินคือกันค่ะพี่น้อง โบกละห้าพัน โบกละกินตั้งแต่โบกละห้าร้อยแล้วนะคะ อันนี้ แก้วเหล้าเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้า เอฟ ซี ลิ้นให้ อืมแก้วหนึ่งเป็นเพียวๆนี่แหละหรือว่าผสมนี่แหละ ได้ตั้งสี่พันเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าหาไสได้เพราะว่าอีหยังไปเฮ็ดงานอีหยังสิได้หลายขนาดนี้ อันนี้ภาษากินเหล้าซื่อๆแล้วกินเหล้าแล้วก็เราก็บ่ได้เมาแบบว่าเฟอะฟะ เถอะทะอีหยังเด้พี่น้องเรากินแล้วเราก็แสดงต่อเนื่องได้อย่างดีเลยได้ครูจูนี่นั่นนะคือจังว่าอันเราคอแข็งนี่แหละจ้ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นข่อยข่อยก็กินคือกันนะค่ะโบกเหล้าโบกนึงบ่หลายนะคะพี่น้องก็แบบว่าบ่ได้ถึงกับว่าเต็มแก้วหรือว่าอีหยังอะแบบเกือบเกือบครึ่งแก้วน่ะเนาะ ถ้าเป็นข่อยข่อยก็กินเด้อพี่น้องเด้อได้ตังค์บักสี่พัน สี่พันบาทนี่หาไสได้พี่น้องโอ้ยยากลำบากเด้อค่ะกว่าสิหาได้บางคนน่ะเขาเฮ็ดงานน่ะเงินเดือนห้าพันเงินเดือนหกพันนึงค่ะแต่อันนี้ครูจูนี่เพิ่นแสดงถึงเวทีพี่น้องเพิ่นก็ต้องร่วมสนุกสนานกับ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับก็เต็มใจให้เงินเราให้ติปเราให้รางวัลเราพี่น้องนะคะกินแล้วก็ม่วนซื่นโฮแซวร้องเพลงสนุกสนานเนาะจ้าเป็นการสร้างสีสันบนเวทีนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ก็เต็มใจให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ากินฟรีๆบ่แม่นว่ากินเหล้า จนเมา นะคะบ่แม่นว่าเออเขาเทเหล้ามาให้โบกนึงกินฟรีๆกึบจนเบิดหยังสิบ่แม่นเด้อค่ะ เพิ่นน่ะ เป็นถึงครูพี่น้องเพิ่นรู้จักอันใดควรอันใดบ่ควรอีกอย่างหนึ่ง เพิ่นมาทำงานทำมาหากินร้องเพลงนะคะผู้ใดก็อยากได้เงินกันทั้งนั้นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นอย่าสุไปดราม่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กะมันก็มี เอฟ ซี ที่มักเล้าแล้วก็มี เอฟ ซี ที่บ่มักเล้านะคะพี่น้องเออ บางคนกะ เว้าให้จังซั่นซี้แต่ว่าเราก็บ่แคร์บ่สนเด้อจ้า เราไปแสดง เอ็ม วี ต่อคุณพี่น้องมือต่อมานะคะเออเรามีพลังหลายคือหยังนี่ค่ะ จ้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบดราม่าไว้เพียงเท่านี้แล้วจ้าจังใดก็ขอฝากเพจ MADAM เจี๊ยบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อคอยสิไปหาสืบเรื่องราวหาเผือกแล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกเด้อจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะ